คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นมัสการครับพระอาจารย์
จ้าเจริญสุขจ้า
โอ้เตรียมไว้ถ่าเลยตัวนี้ ฮู้ว่าสิมาเนาะโทรบอก
จ้า
โอ้งวดว่างหัน
เอาเยอะก็ได้
30เนาะของอาจารย์เขาแต่ว่า อาจารย์เขียนให้บนเนาะ
จ้า
มันไปออกลาง งวดนี้เขียนให้เลยครับนี่ให้เบิ่งเลยเดี๋ยวครับเด้อพี่น้องสูตรคือเก่า บ่ได้ผิด แปลกจากสูตรเก่าเนาะ เข้ามาสองงวดแล้วเนาะอาจารย์
จ้า
งวดแรก92
อืม
อันนั้นก็บ่ต้องกลับงวดบางหันก็30
อืม
บ่ต้องกลับคือกัน
แน่เด็กจำนวนหาตัวนี่ล่ะ
อ๋อเด็ก ถ้าแม่นอาจารย์จับ เบิดนี่มันสิหลายตัวเนาะครับเนาะแต่ว่าอาจารย์ที่จับให้เฉพาะที่
จ้า
อาจารย์เคยจับให้ก็คือบน
49 90แค่นั้น
สองหางแล้วก็สามตัวหางหนึ่ง
จ้า
490ส่วนล่างก็24กับ25แค่นั้น ตัววิ่งเนี่ยอาจารย์มีบ่
วิ่งก็วิ่ง4กับ 9ล่ะ
วิ่ง4กับ9 เน้นตัวใดบ่ครับวิ่ง
เห็น เน้น4
เน้น4
อืม
วิ่ง
โอ้4
เขียนบ่ทันได้ถนัดปานใดเนาะ
4กับ
4กับ9ที่อาจารย์ว่าหั่น
9
ครับ
บนล่าง
บนล่างเลย ตัววิ่งเนาะ
มียังก็มีแห้งเลย
<laughs> มือบ่มีแฮงสิเขียนครับ
เอา พิจารณาเบิ่ง
ครับเอาเดี๋ยวให้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ที่เพิ่นเบิ่งเลย นี่เด้อครับเด้อ งวดวันที่17กุมภาพันธ์2565นะครับ อาจารย์ก็แยกมาให้คือเก่านะครับงวดที่ผ่านมา ให้บนไปออกล่างเนาะแต่ว่างวดก่อนนั่น ให้ล่างออกล่างเต็มๆเลย 92งวดที่ผ่านมาให้30บนนะครับไปออกล่างไปออก30ล่างนะครับก็ถือว่าเข้านะครับตัวเลขก็บ่ได้หลายตัวนะครับแค่4หางถ้าเว้าถึงว่า
นะ
เลข2ตัวเรา แค่4หางเท่านั้นนะครับเนาะส่วน3ตัวนี่ก็หางเดียวนะครับ ก็คือก็ซ้ำตัวเดียวกันละอาจารย์นี่90นี่ไหม
จ้า
แต่แค่เอา4มาใส่เนาะ
นั่นแหละ
เนี่ยสังเกตเบิ่งสูตรของอาจารย์เลยแต่ว่า
บ่
ถ้า FC บ่มักนะครับเนาะบ่มักตามที่อาจารย์จับให้
เออ
เอาจังไดอาจารย์
ห้าตัวนี่จับตัวใดใส่กันก็ได้
โอ้เสียงรถดังแท้
ในวงกลม
ตัวในวงกลมนี่เนาะ
จ้ะ
จับ แต่อาจารย์จับให้นี่มีจับ4 กับ 9เนาะเป็นบนแล้วก็9กับ0เป็นบน
สี่เก้า เออ อืม
สังเกตว่าอาจารย์ขีดเส้นกั้นนี่2กับ5สิเป็นล่างนี่นี่แม่นอีหลีครับ
จ้ะ จ้ะ
2กับ5สิเป็นล่าง นี่ครับ แล้วก็4 2อาจารย์จับไปใส่ตัวนี้น้ำ2 4เป็นล่าง แต่เลขของอาจารย์นี่ ก็ เบิดนี่แล้วครับไปเอาบนล่างน้ำกันโลด <laughs> ถ้าที่ไปแยกบนแยกล่างนี่ ถ้ามันล่างไปขึ้นบนบนลงล่างเนาะ
จ้ะ
ครับส่วนเลขวิ่งก็มี 4กับ9อันนี้อาจารย์บอกว่าให้วิ่งบนล่างเนาะ
สี่กับเก้า
เป็นจังไดว่าอาจารย์งวดว่าหันก่อนที่ผมสิมาหาอาจารย์นี่เห็นได้ข่าวว่าของอีหยังก็หายบอกให้ฟังหน่อยครับ
ก็ มีหยังลอตเตอรี่นำก็
อ๋อ
เงินนำแหน่เท่านั้นน่ะ
อยู่ในห้องอยู่
เอาอยู่ในกุฏิน่ะเขา
ในกุฏิอาจารย์น่ะ
เขาตัดได้นั่นเลยตัด
โอ้ตัดกุญแจเลย
ตัดหม้องกุญแจเข้าไป
มีแต่ของอาจารย์บ่ครับของ
ของเจ้าคณะตำบลก็มี
โอ้
เอาคือกันแบบเดียวกันตัดคือกันหมด
เอาคือกัน ตัดกุญแจเขาไปเอาเลย
ตัดกุญแจตัดไอ้นั่นเข้าไปเอาเลยที่พวงที่ห้อยกุญแจ
อันนี้อาจารย์ได้แจ้งความแจ้งหยังหยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้แจ้งแล้วทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่น
จ้ะมาแล้ว
ออกมา
สารวัตรพุทธสงฆ์
ครับผม
ก็ดีอยู่ดอก
เพิ่นก็สิสืบหาให้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อาจารย์คิดว่าพอฮู้ตัวบ่
ก็ โอ้ก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ดอก เพราะโอ้อยู่น่ะ
ครับ
คนกินเหล้าเมายามันก็จั่งเป็นไปทั่วนั่นล่ะ
ครับ คนรักของพระนี่สิบาปเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแต่ ลักเงินพระเนาะ <laughs> ลักเงินพระวันนี้ก็ ลัก ลอตเตอรี่พร้อม
เสียงโศกถืออยู่ในถือซ้ำนะ
ถือ30เนี่ยอาจารย์ซื้อไว้
เออ
ถือจักใบอาจารย์
สี่ใบล่ะ
ถือ4ใบ บัดนี้ที่เหลืออีกยังบ่ฮู้ว่าสิถือบ่ถือ
เออ
บ่ทันได้ตรวจเลย
เออ
ลักไปแต่ก่อนเลขออก
เออมื้อเลขออกพอดีเลย
โอ้ เงินก็ลัก ของเจ้าคณะ ตำบลก็ลัก
เออลักทั้งสองเงินน่ะ
โอ้ บาปอยู่เด้อคนนี่เนาะผู้ใดเอาไปก็ เอามาคืนเราเถอะ <laughs> เราก็บ่ได้เอาเรื่องเอาความดอกแต่ว่า อัน ถ้าบ่มีอีหลีเราก็ว่าอยากได้ก็ให้ไปเราเป็นพระเนาะ
จ้ะ
เราก็บ่ได้ ว่าสิ ติดใจเอาเรื่องเอาความดอกแต่ว่า ถ้าคิด บาปบุญคุณโทษได้ก็เอามาคืนเราซะเนาะ
จ้ะ
ครับของพระเนาะบ่แม่นลัก ของ โยมคือกันมาลักของพระ อ่ะให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขอีกจักหน่อยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อาจารย์ อันขอเบอร์โทร คือเก่าเนาะแล้วก็
อืมเอา
เอาเลขบัญชีนำ
เอาก็ได้
เพื่อ FC แฟนช่องเพิ่นอยาก
จ้ะ
ซื้อหวานซื้อยาเนาะอาจารย์บ่ค่อยสบายนำแล้วก็อาจารย์ก็ว่าอยากทาสีโบสถ์แต่ว่าคือสิยากอยู่ดอกสีโบสถ์พี่น้องก็
จ้ะจ้ะ ยากจะดอกอืม
เงินปัจจัยยังบ่พอเนาะครับเนาะ
อืมจ้ะ
ก็ ช่วงนี้ถ้า
เอาเบอร์โทร 099
กล้องอาจารย์แล้วเขียนผมถือกล้องผมเขียนบ่ได้ครับ
เจ็ดเขียน
<laughs> มาผู้เดียวมื้อนี้ <laughs> เอา อาจารย์เขียนเบอร์โทรเขียนข้างใต้นี่ก็ได้ครับโทร เขียนอาจารย์เราก็
โอ้
มือบ่ค่อยมีแฮงเขียนปานใดเนาะครับเนาะ
โอ้
เพราะว่าเป็น
0 9
เขียนขาอ่อนแรงโอ้อาจารย์เขียนตัวน้อยแท้เนาะ
9 0
ได้มีพอที่จะ ทาสีโบสถ์ได้เนาะอาจารย์เราอยากทาสีโบสถ์นะครับสีมันซีดนะครับสีมันซีดเราอยากทาสีโบสถ์ ก็ว่าแต่หลายงวดแล้วแต่ว่าก็ บ่ได้ทันได้พอเนาะครับเนาะ
8
รอ
1
อันนี้บ่แม่น อัน เรี่ยไรหรือจังใดเด้อพี่น้อง
อืม
FC แฟนช่องครับก็แล้วแต่จะมีจิตศรัทธามีน้ำใจมี อยากทำบุญเนาะครับเนาะเป็นการร่วมทำบุญนะครับ ก็ที่ได้
3
ซอยพระอาจารย์เรา ซื้อ
1 3
เดี๋ยวผมสิเขียนให้ย่านบ่ชัดนี่เด้อครับเบอร์โทรของพระอาจารย์เนาะอวัดโพ
099
099
028
028
เอ้าลืม4829ว่า48ไหม48นี่นะ
อาจารย์เขียนว่าถูกบ่
นี่
ตัวใดครับเดี๋ยวผมแก้ให้
นี่ตัวนี้48เกือ29
เดี๋ยวลบอันนี้ออกเลยเขียนไหม
เออ
4
เออ
8
2
2 9 นี่จังสิครบ
9 เออนะ เออ
0990284829นะครับเด้อ
จ้ะ
ก็ เป็นเบอร์โทรอาจารย์เนาะครับเนาะแล้วก็เลขบัญชีนะครับ031บ่หรือ6ครับ
11
031หรือ 036เดี๋ยวได้ครับ031
0 0 3 1
813
เออ
4723
เออถูก
ธนาคารกสิกรไทยนะครับเนาะ
จ้ะ
อ่ะ ก็บัญชี พระคำพานะครับพระคำพาคำชมพู
จ้ะ จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตัวเลข อีกเบิ่งคักๆนะครับเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับยังบ่เคย ได้ตัวเลขของอาจารย์วัดโพนะครับ ติดต่อกันมา2งวดแล้วนะครับ ตั้งแต่งวด92แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็คือ30งวดนี้ให้แค่นี้ งวดก่อนก็ให้แค่นี้ครับ แต่ถ้าพี่น้องอยากจับเอาเองนะครับอยากจับเอาเอง อาจารย์บอกว่าให้เอา หาตัวนี้เนาะ จับกันเอาเนาะแต่ที่อาจารย์จับให้จับแค่นี้นะครับเพิ่น
54ก็ได้
บ่ให้หลายตัวหรือจะจับเป็น54จังซี่ก็ได้เนาะ04จังซี่ก็ได้
29ก็ได้
29 02ไปจังซี่ก็ได้แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่จับให้เนาะ
จ้ะ
อาจารย์เพิ่นจับให้ตามสูตรนะครับตามสูตรจะมีแค่4หางครับ ตามตัวบน มีหางเดียว490แค่นั้นส่วนเลขวิ่งก็มี4กับ9บนล่างนะครับ เรื่องของอาจารย์วัดโพงวดวันที่17กุมภาพันธ์2565โอ้ย ซื้อขานี่มาใหม่บัดนี้ถือมันบ่ถนัดครับเป็นสั้นๆอย่าว่ากันเด้อ FC แฟนช่องอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรของพระอาจารย์เนาะ0990284829แล้วก็เลขบัญชี ธนาคารกสิกรไทย 0318134723นะครับเอามื้อนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ออกมานะครับเนาะออกมาสอบปากคำ เพิ่นก็ได้แจ้งความนะครับ เงินหลายปานใดล่ะอาจารย์
มันไป700
อ๋อเงิน700ของมันเจ้าคณะตำบลเด้
ละพันเป็นพันนะมั้ง
โอ้เป็นพัน
จ้ะ
ลอตเตอรี่ก็เอาใบถือไปพร้อมนะ
<laughs>
30ของเรา4ใบ เอา นี่นะครับเด้อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง